ทีนี้เรามาดูข้อ 3 นะครับ ข้อสอบแบบเติมคำนะครับ Test 3นะครับ ข้อสอบแบบเติมคำนะครับ ก็ ง่ายๆนะครับ ก็ใช้ interaction icon มาวางนะครับ ตรงคลิกเข้าไปนะครับ พิมพ์โจทย์นะครับ สมมุติว่าผมทำง่ายๆนะ2คูณ1 2คูณ1นะครับ เท่ากับ 2 นะครับ2คูณ2เท่ากับ นะครับเท่ากับเท่าไหร่นะครับ อันนี้ต้องเป็นข้อสอบแบบที่ต้องเฉลยแบบตรงตัวนะครับ ก็คือมันจะตรวจจาก คำนะครับ มัน ถ้าเป็นข้อคำตอบยาวๆแบบนี้มันจะตรวจไม่ได้นะครับ มันจะต้องตรวจเป็นแบบคำสั้นๆนะครับ นี่เราพิมพ์โจทย์ไปแล้วนะครับ เสร็จแล้ว เราตรงนี้เราก็ เอา display icon มาวางนะครับ อันนี้จะเลือกเป็นแบบ text entry นะครับ text entry แล้วก็โอเคนะครับ อันนี้ถ้าทำถูกก็ให้ออกมาข้างนอกนะครับ ในนี้เราก็คือใส่ พิมพ์ข้อความว่าถูกนะครับ แบบนี้นะครับ เสร็จแล้ว เหมือนเดิมครับเรา เอาธงนะครับ เมื่อกี้ธง start หายไปใช่ไหมเราคลิกที่นี่ครั้งหนึ่งธง start จะกลับมาที่นี่ เสร็จแล้วเราย้ายธง start มาปักที่ หน้าข้อ 3 เลยนะครับ แล้วก็ รันจากตรงนี้เลยเห็นไหมครับ จะมีพื้นที่สำหรับพิมพ์ข้อความขึ้นมานะครับ เรากดปุ่ม pause ไว้แล้วก็ ย้าย ช่องตัวนี้มา ไปตรงนี้นะครับ อันนี้โจทย์ตัวนี้ตัวอักษรใหญ่ไปนิดนึงนะครับ ลดลงหน่อย แค่นี้พอนะครับ สมมติว่ารันนะครับ อันนี้2คูณ1เป็น2นะครับ2คูณ2เท่ากับเท่าไหร่ครับ4นะครับ พิมพ์4 enter โทษนะเรายังไม่ได้ใส่ตัวเฉลยนะครับ คลิกที่ สามเหลี่ยมตรงนี้เล็กๆนะครับ แล้วก็ในช่อง pattern นะครับ พิมพ์คำตอบที่ถูกลงไปนะครับ ในนี้ก็คือ4ถูกไหมครับ เราก็พิมพ์4ลงไป เราลองรันใหม่ครับ แล้วก็กดปุ่ม F4 นะครับ มันก็จะถูกนะครับ แต่ว่ามันออกมาอย่างเร็วนะครับ มันก็ยังไม่ทันได้เฉลยใช่ไหมครับ เพราะนั้นเราจะ map ตัวนี้นะครับ เราคลิกที่ display icon ตัวนี้นะครับ แล้วก็กดปุ่ม Ctrl G เพื่อเปลี่ยนให้มันเป็น map icon นะครับ ในนี้เราก็จะ หน่วงเอาไว้นะครับ 1.5 นะครับ เอา wait icon มาหน่วงไว้ 1.5 วินะครับ แล้วลองรันดูใหม่ครับ 4 นะครับถูกนะครับ 1.5 ก็จะออกมานะครับ นี่ก็คือวิธีการทำข้อสอบแบบ เติมคำนะครับ